สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้เกี่ยวกับ เศรษฐกิจบ้าง มีคนถามผมเยอะเหลือเกินว่า ที่ร้านค้าเป็นไงบ้างขายดีไหม เศรษฐกิจแย่ลงไหม เราบอกกันตรงๆเลยนะครับว่า เศรษฐกิจช่วงนี้ดาวลงหน่อยครับ นะครับ ยุค ยุคนายกคนที่สามสิบเนี่ยเศรษฐกิจเราดาวลง นะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนคนที่ยี่สิบเก้า นะครับมันกำลังดีขึ้นกระเตื้องขึ้นไม่ว่าจะ นักท่องเที่ยวเอ่ยไม่ว่าจะอะไร นะครับเศรษฐกิจมัน มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในยุคนั้น นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่า ในเมื่อท่านหมดวาระ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง พอเปลี่ยนคนใหม่เนี่ย เศรษฐกิจบางอย่างเนี่ย นโยบายบางอย่างควรจะสืบทอดจากท่านต่อไป นะครับแต่ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ผมเกิดมาเป็นแบบนี้ครับ น้อยครั้งมากที่ รัฐบาลในประเทศไทยชุดใหม่ขึ้นมา จะสานต่องานที่ มันดี สำหรับรัฐบาลชุดเดิม ที่ไม่ได้เป็นของตัวเอง นะครับหรือฝ่ายตรงข้ามพูดง่ายๆเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจมันก็เหมือนกับกลับไปเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งในทุกยุค ทุกรัฐบาล นะครับ นะครับมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดเวลา นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าหรือร้านแบบเราเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่การปรับตัวเองแล้วครับ ในเมื่อ ผมเกิดมาปีนี้ห้าสิบแล้ว ผมจำความได้ว่ารัฐบาลไม่ว่าจะชุดไหนก็เถอะ รัฐบาล ตอนชุด ชุดของ นายกชวลิต นายกบรรหาร นายกชวนนายกอภิสิทธิ์ นายก ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ยิ่งแล้วใหญ่ นะครับบอกกันตรงๆ นะครับ นะครับ นะครับมียุคคุณชวนเนี่ยนายกชวนซึ่ง เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นนายกชาติชายเศรษฐกิจเฟื่องฟู นะครับแต่ก็ อย่างที่บอกว่าเราเจอเหตุการณ์ฟอง ฟองสบู่ นะครับ มาแย่จริงๆก็คือตอนยุค นะครับ นะครับหลายยุค เราก็กลับไปวนลูปอยู่แบบนี้ครับ ผมบอกว่าวนลูปเพราะว่าอะไรมันก็เหมือนเดิมครับนายก รัฐบาลทุกชุดที่ขึ้นมาถ้าไม่ใช่เป็นรัฐบาลเดิมที่คุณสืบทอดกันมานะครับ นะครับมันก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ นะครับเพราะว่าสิ่งที่ดีๆนโยบายที่ดี บางครั้ง คุณขึ้นมาคุณก็จับมันลื้อขึ้นมานะครับไม่ได้สานต่อจน จนให้มันเสร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจไว้ นะครับ บางยังโชคดีที่นโยบายบางอย่าง ที่ทำค้างไว้ นะครับอนุมัติไปแล้วมันเลยจำเป็นต้องทำต่อ แต่พอนโยบายไหนที่ ยังรอการอนุมัติแต่เป็นนโยบายที่ดี นะครับมันก็ถูกรื้อขึ้นมาใหม่ นะครับเหมือนหลายๆโครงการ นะครับในยุค นี้ที่เราเห็น ในยุคปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมเนี่ย หรือสิงหาเนี่ยครับ นะครับ ผมถือว่ารัฐบาลชุดนี้ เสียเปรียบนิดหน่อยในแง่ของการที่จะต้องเปรียบเทียบกับ นายกคนเดิม นะครับ นะครับ เพราะว่า นายกลุงตู่เนี่ย นะครับ ท่านประยุทธ์เนี่ยอยู่ใน เป็นนายกถึงแปด แปดปีกว่า เพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆมันก็สืบสานกันมาเรื่อยๆ ครับผมถึงถึงบอกว่าในยุคท่านถือว่า เศรษฐกิจกำลังกระเตื้องขึ้นครับหลังจากยุคหมดโควิด นะครับ เราติดโควิดอยู่ประมาณสามปี หลังจากนั้นน่ะ เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย ต้องไปนับหนึ่งใหม่ นับศูนย์นะครับศูนย์เริ่มหนึ่งใหม่ นะครับ เพราะว่ามัน ไม่มีนักท่องเที่ยวมันเข้าประเทศไม่ได้ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ไม่ได้ นะครับมันเหมือนกับการปิดประเทศไกลๆนะครับ มันกลับไปย้อนเริ่มต้นสตาร์ทใหม่ ทั้งนั้น นะครับเพียงแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่า ธุรกิจหรือร้านอาหาร การท่องเที่ยวที่ประคองตัวอยู่ในยุคที่ติดโควิดเนี่ยที่ปิดประเทศเนี่ย ถ้าประคองตัวอยู่ได้ ธุรกิจของคุณจะไม่ต้องไปสตาร์ทนับหนึ่ง นะครับเพราะคุณมีฐานอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าสืบทอดฐานนั้นต่อไป นะครับในยุคที่มัน กำลังจะเริ่ม นับหนึ่ง นะครับ พอเปิดประเทศเท่านั้นเองครับเราได้รับต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมาก นะครับผมอยู่เยาวราชเนี่ยเรารู้เลยครับว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย มากจริงๆมันผิดผิดหูผิดตาผิดผิดไปหมด นะครับ เศรษฐกิจมันกำลังจะดีขึ้น นะครับ ผมผมบอกตรงๆว่า ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับที่เลือก ลุงตู่เข้าไปเป็นนายกต่ออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมเห็นว่านโยบายบางอย่างของท่านเนี่ยควรจะสานต่อให้มันเสร็จ แต่ด้วยเวลาที่แค่ปีกว่าๆเนี่ยผมว่ามันจะสำลิดผลไปได้เยอะ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในเมื่อ เด็กยุคใหม่ หรือคนยุคใหม่อยากได้ ไม่อยากได้ นะครับเราก็เคารพในในคำตัดสินคือประชาธิปไตย นะครับ นะครับ เราก็ยอมรับครับว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเจอข้อเปรียบเทียบเยอะ นะครับเพราะว่ายุคลุงตู่นี่ถือว่าทำมาเดินเดินมาถูกทาง มาดี นะครับ แต่พอยุคใหม่เนี่ยก็เหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องวนลูปใหม่เหมือนเดิม ในเมื่อมีรัฐบาลใหม่ พรรคใหม่ นะครับที่เป็น ไม่ ไม่ใช่ฝ่ายพรรคเดิม นะครับหรือจะผสมฝ่ายพรรคเดิมลงไปแต่ด้วยเสียงข้างน้อยอาจจะ ต่อรองอะไร ก็แล้วแต่ ผมว่านักการเมืองเป็นแบบนี้ครับ นะครับมันก็กลับไปเริ่มใหม่ พอเริ่มใหม่เนี่ย นโยบายที่ดีอยู่แล้ว นะครับควรจะสานต่อ นะครับถ้ามันยังไม่ได้เริ่มเนี่ยคุณจะ นโยบายพรรคใหม่ก็จะไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ทำต้องไปพิจารณาใหม่ต้องอะไรมันก็ช้าลงไปอีก นะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เศรษฐกิจมันจะ เติบโตขึ้น นะครับมันเปล่าครับเพราะมันต้องไปพิจารณาใหม่ นะครับปัจจัยพื้นฐานต่างๆคุณต้องไปพิจารณาใหม่ นะครับ นะครับจริงๆผมอยากให้ประเทศไทยเนี่ย พัฒนาปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามสี่ อย่าง นะครับ จริงๆนะครับ นะครับ ปัจจัยพื้นฐานต่างๆเนี่ยที่ผมเห็นว่า น่าสนใจเช่นหนึ่งการศึกษา นะครับ การศึกษาควรจะเปลี่ยนปรับปรุงระบบ นะครับไม่ใช่เน้นนิยมคนเก่งเหมือนอย่างที่สามยี่สิบกว่าปีมาผ่านมานี้ นะครับเราควรจะเน้นคนดีครับเน้นเน้นในเรื่องรากเหง้าของเรา นะครับ นะครับอาจจะเห็นต่างจากเด็กยุคใหม่บ้าง นะครับแต่เพียงแต่ว่า รากเหง้าของ เราจำเป็นครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาคุยเรื่องพวกนี้นะครับยังไม่ลงรายละเอียดเพราะว่า เรื่องพวกนี้มันค่อนข้างละเอียดอ่อนบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับผมหรอกครับ นะครับผมก็เป็นประชาธิปไตยในเมื่อคุณเห็นต่างคุณก็ ก็พูดจากันได้นะครับ ผมไม่ไม่ได้เป็นคนเสื้อแดงเสื้อเหลือง นะครับ สลงสลิมไม่ผมจะดูที่นโยบายว่าผมเห็นด้วยไหม นะครับ ตอนยุคที่ขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ ผมก็ออกไปเดินครับ เพราะผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายนิรโทษกรรม นะครับ ไม่เห็นด้วยนโยบาย ข้าว นะครับ ที่มัน มันไม่ถูกต้อง นะครับ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะบอกว่าก็สลิม ก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะคิดครับ นะครับเพียงแต่ว่า ผมดูดูเป็นนโยบายนะบางนโยบาย ของคุณทักษิณนะครับผมก็ถือว่าดี นะครับ แต่ด้วยความที่ว่า เรื่องเสียๆมันเยอะอะครับนะครับ นโยบายลุงตู่เนี่ยผมเห็นด้วยในเรื่องหลายเรื่อง นะครับปัจจัยพื้นฐานต่างๆด้านคมนาคมเนี่ยผมถือว่าดีมาถูกทางเลย นะครับรถไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถไฟที่จะสืบทอดความเร็วสูงแม้กระทั่งแลนด์บริดจ์ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ลูกผีลูกคน นะครับ นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวออกเรื่องกันไปไกล นะครับอันนั้นมันแตกยิบย่อย นะครับ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ประเทศเนี่ย ไม่ว่าใครจะขึ้นมานะครับ ประเทศที่เศรษฐกิจจะเติบโตได้ปัจจัยพื้นฐานต้องแข็งแกร่ง นะครับหนึ่งการศึกษาครับ สอง พื้นฐานของประเทศคุณ อย่างเราเนี่ยเกษตรกรรมครับ ถ้าเราหนุนภาคเกษตรแล้วก็ไปปรับปรุงแปรรูปต่างๆนะครับผมว่าดี นะครับ นะครับ สามวัฒนธรรมประเพณีครับผมว่ามันต้องแข็งแกร่ง นะครับ นะครับ อย่างที่พวกคุณพูดกันว่าซอฟต์พาวเวอร์ อ่าตอนนี้ยุคสมัยนี้เรียกซอฟต์พาวเวอร์ผมว่าวัฒนธรรมประเพณีพวกนี้มันต้องแข็งแกร่ง คุณดูอย่างเกาหลีที่ ทำไม ทั้งซีรีส์เกาหลีทั้งเคป๊อปทั้งเพลงเคป๊อปทั้งอะไรเนี่ย นะครับแม้กระทั่งนิยายแม้กระทั่งการอาหารการกินการอยู่ ทำไมเกาหลีเขาผลักดันพวกนี้ออก วัฒนธรรมของเขาครับ ประเพณีการอยู่การกินของเขาผลักดันออก ให้สังคมโลกรู้ นะครับ คุณดูบ้านเราเนี่ยเด็กรุ่นใหม่อะ เคป๊อป ทั้งนั้น นะครับ ซีรีส์เกาหลี นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยควรจะแข็งแกร่งครับ นะครับ นะครับ เรื่องการศึกษาผมอยากเน้นย้ำเรื่องนี้การศึกษา นะครับ พื้นฐานด้านเกษตรกรรมที่จะควรจะเอาไปพับปรุง พัฒนาแปรรูปอะไรต่างๆ สาม วัฒนธรรมประเพณีครับ สี่ สาธารณสุขครับ นะครับ ซึ่งเราดีอยู่แล้ว นะครับ เราเรามีดีมากในเรื่องพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปัจจัยพื้นฐานของคุณแข็งแกร่ง นะครับ ประเทศจะพัฒนาได้ นะครับ ต่อไปมันถึงเรื่องพวกคมนาคมเรื่องอะไร ซึ่งตอนนี้เรา พื้นฐานในประเทศเราผมว่าแข็งแกร่งอยู่แล้ว ตั้งแต่ผ่านยุคลุงตู่มาการคมนาคมของเราแข็งแกร่ง ไม่แพ้ใครในอาเซียน นะครับ ถือว่าติดระดับต้นๆในเอเชียนะครับ ไม่ว่าจะรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน รถลอยฟ้า ความเร็วสูง การบิน นะครับ การเดินเรือต่างๆ ผมว่าเราไม่อายใคร นะครับ มีมีปัจจัยที่ดีพอที่จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตและแข็งแกร่งได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยพวกนี้ มันควรจะพัฒนาต่อ ปัจจัยพื้นฐานที่ผมบอกทั้งสี่อย่างเนี่ยควรจะสืบสาน นะครับ นะครับ แล้วเราจะมาว่ากันว่า สี่ปัจจัยที่ผมบอกเนี่ยควรจะพัฒนาต่อไม่ว่าจะยุคไหนแล้วครับ นะครับ ศึกษานะครับ ด้านการ นะครับ เกษตรกรรม นะครับ สาม ด้านวัฒนธรรมและประเพณีครับ สี่นะครับ ด้านสาธารณสุข นี่นะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะนำประเทศ ผมว่าจะนำประเทศเราให้เติบโตและแข็งแกร่งในความคิดเห็นของผม นะครับนะครับ แต่ละคนก็มีความคิดของแต่ละคนต่างไป แต่ในเมื่อมีคน เน้นถามเรื่องเศรษฐกิจกับผม จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะแตะต้องเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น ความคิดเห็นอย่างหนึ่งของผมนะครับ ใครที่จะเชียร์ รักฝ่ายไหนเข้าข้างฝ่ายไหน แล้วแต่คุณครับ ผมไม่ไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้นะครับ ผมซีเรียสว่าผมผมสนใจแต่ว่า สิ่งที่คุณเข้ามาแล้วเข้ามาทำเนี่ย เป็นยังไงเท่านั้น นะครับ นะครับนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับแล้วเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเรื่องแบบนี้มันต้องมันคุยกันได้เรื่อยๆครับ นะครับ นะครับพื้นฐานการเมืองการปกครองเนี่ย นะครับ จากประสบการณ์ที่ อายุห้าสิบสำหรับผมผ่านมารัฐบาลหลายสิบเป็นสิบยุค นะครับ นะครับอาจจะมีความเห็นต่างจากเด็กรุ่นใหม่ ทำไมไม่ให้โอกาสคนใหม่ๆ ผมว่า มันอยู่ที่ทัศนคติ และความคิดของคนใหม่ๆด้วย นะครับ นะครับแล้วเราค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกครั้ง นะครับถ้า นะครับถ้าทุกคนสนใจสินค้าแบรนด์เฮยหลงนะครับ ลองหาซื้อดูได้ นะครับ นะครับ ที่ Shopee หรือ Lazada นะครับเรา นะครับเราเน้นสามอย่างเราบอกว่าแบรนด์เฮยหลงของเรา หนึ่งต้องสะอาดปลอดภัยเพื่อคนที่เรารัก สองคุณภาพต้องดีครับ นะครับสามรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็สามารถทำให้คุณเอาไปฝากของกำนันของไหว้ผู้ใหญ่ได้ นะครับสบายๆนะครับ นะครับ เพื่อคนที่เรารัก ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ